สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสอน เปลี่ยนวอลเปเปอร์หลังของ YouTube เป็นค่ะ ใครที่ใช้ YouTube มานานแล้วนะคะ หรือว่าถ่าย YouTube มาแต่ยังไม่รู้นะคะว่าเปลี่ยนวอลเปเปอร์หลังของ YouTube ยังไงนะคะ ดูคลิปนี้คลิปเดียวจบแน่นอนค่ะทำเป็นแน่นอน ก่อนอื่นจะต้องมีแอป YouTube นะคะ YouTube เนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ ถ้าไม่มี YouTube เราก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาดูดีนะคะ ในกรณีฉุกเฉินนะ มันจะดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าเราดาวน์โหลดคลิปเก็บเอาไว้เนี่ย ในตอนที่เราไม่มีเน็ตนะคะ เราก็สามารถดูได้ มันจะดีมากๆเลย ก็เดี๋ยวจะมาสอนกันค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ กดไลค์นะคะ กดเยี่ยมอะไร แล้วก็กดแชร์นะคะ กดแชร์ไปไหนก็ได้นะ แล้วก็อย่าลืม อันนี้คือสำคัญมากๆเลยนะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ โอเค ถ้าไม่พลาดคลิปสำคัญนะ ไป เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นก็เข้า YouTube คลิปเราจะลงคลิปวันละคลิปนะคะ หรืออาจจะว่า หรือว่าอยากลงก็จะลงนะคะ โอเค เข้า YouTube รอสักครู่นะ โอเค จากนั้นนะคะ ให้เราไปตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย เป็นมุมบนฝั่งขวานะคะ เข้าไปเลยจะเป็นรูปช่องเรานั่นแหละ กดเข้าไป จากนั้น เนี่ยกดเข้าไปนะคะ ตรงนี้ จากนั้นกดไปตรงนี้นะคะ เนี่ยช่องของคุณ จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะ อันนี้จะเป็นคลิปที่ลงไปเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะ โอเค แต่ว่าเราจะไม่ได้มาให้ดูคลิปนี้นะ จะมาสอนเปลี่ยนวอลเปเปอร์พื้นหลังแบบนี้เนี่ย แบบอันนี้นะคะเนี่ย เนี่ยนะคะ เนี่ยตรงแบบตรงนี้เลย ตรงเนี้ยนะคะ เปลี่ยนยังไงนะ ก็ไปดูกันได้ กดไป กดตรงนี้นะคะ เนี่ยกดตรงรูปดินสอค่ะ เนี่ยดินสอ ไปกด จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนสังเกตเห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้จะเป็นรูปวงกลมก็จะเป็นรูปช่องแล้วนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เนี่ย จะเป็นวอลเปเปอร์หลังนะคะ นั่นนะคะ ให้ทุกคนกดไปตรงรูปกล้องของอันนี้นะคะ อันนี้ไม่ต้องนะคะ กดเข้าไป จากนั้นมันก็จะมีให้เลือกถ่ายรูปแล้วก็เลือกรูปจากภาพของคุณนะคะ ทุกคนจะถ่ายรูปหรือจะเลือกภาพก็ได้เลยนะคะ แต่เราจะเลือกภาพค่ะ นั้นก็จะเข้ามาในแกลเลอรี่นะคะ ให้กดไปที่แกลเลอรี่ค่ะ เนี่ยแกลเลอรี่นะคะ จะเปลี่ยนเป็นรูปอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ อันนี้มันเปลี่ยนไม่ได้นะ เดี๋ยวจะมาสอนใหม่กดเข้าไปใหม่ กดแกลเลอรี่ใหม่ หารูปที่ต้องการ จะเอารูปนี้นะคะ จากนั้นกดบันทึกตรงนี้เลยนะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลย นี่นะคะ แต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนชื่อYouTube ตัวเองก็กดตรงดินสอตรงนี้เลยนะ แต่ว่าเราไม่เปลี่ยนนะ อันนี้เราว่าเราชอบแล้วนะ หรือทุกคนจะพิมพ์คำอธิบายก็ได้ แต่อันนี้เราไม่ทำดีกว่า จากนั้นกดย้อนกลับไป นี่ย้อนกลับไปตรงลูกศรตรงนี้เลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะทุกคน วิธีการเปลี่ยนพื้นหลังของ YouTube นะคะ ก็อยากให้ทำอะไรอีกคอมเมนต์กันได้เลยนะ เดี๋ยวจะหรืออะไรประมาณนี้แหละ บ๊ายบาย